งานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแมทภีรนีย์นะ โอ้ มีการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันเกิดขึ้น เธอ ตอนแรกฝ่ายชายก็ถือมาให้แค่ดอกไม้อย่างเดียว แต่ก็มีการทำเซอร์ไพรส์มีกล่องแหวนออกมาให้ ดูสิ คือต้องบอกนะครับว่าคุณแมทเนี่ยเขาโสดอยู่พักใหญ่ คลิปนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นคลิปเปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการนะ คนนี้ชื่อคุณเฟรม หนุ่มหล่อ การขอแต่งงานครั้งนี้นะครับ บอกว่าบรรยากาศสุดโรแมนติกเลยเห็นไหม เห็นวิวไหม วิว เห็นไหม วิวสวยงามมาก โดยการขอแต่งงานครั้งนี้นะครับ เกิดขึ้นที่ร้านอาหารที่นอร์เวย์นะ ดีใจกับคุณแมทด้วย คุณแมทเนี่ยถึงกับร้องไห้เลยนะ งานนี้ก็ต้องรองานแต่งงานของคุณแมทแล้วล่ะ นี่